สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือข้อมูลของยูออกามารีถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ยูออกามารีหรือเทพเจ้าจากต่างโลกเธอนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ร้ายผู้ประกาศจุดจบ The Seven of the End เธอปรากฏตัวมาในร่างของอดีตผู้อำนวยการของคาวเดียออกามารีอานิมุสเฟีย หลังจากที่เธอได้รับร่างสถิต เธอกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่บนจุดสูงสุดของโลกในยุคปัจจุบัน เธอนั้นมองว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดึกดำบรรพ์และแสดงความรำคาญเมื่อเห็นว่ามนุษย์นั้นไม่คุกเข่าให้กับเธอ โดยเธอบอกว่ามนุษย์นั้นควรก้มหัวและคุกเข่าด้วยความหวาดกลัวต่อหน้าตัวตนที่เสมือนพระเจ้า ยูออกามารีถูกกล่าวถึงครั้งแรกในบทของโซโลมอนมหาวิหารแห่งกาลเวลากิลกาเมสได้พูดถึงยูออกามารีว่า เมื่อเกเทียปรากฏตัวมาจะมีสัตว์ร้ายผู้ประกาศจุดจบปรากฏตัวมาที่ไหนสักแห่งบนโลก เธอได้มีบทบาทอีกครั้งในเหตุการณ์ Epic of Remnants เธอได้เข้าไปยื่นข้อเสนอให้กับมาสเตอร์ทีม เอ ที่หลับไหลอยู่ในโลงเยือกแข็ง และให้ข้อเสนอว่าจะเลือกหลับไหลไปชั่วนิรันดร์หรือจะคืนชีพกลับมาด้วยความปรารถนาที่จะรอดชีวิตของมาสเตอร์ทีม เอ มาสเตอร์ทีม เอ ได้เลือกที่จะคืนชีพกลับมา บทบาทในเนื้อเรื่องเวทีแห่งการสังหารชิโมสะ เธอในบทนี้จะถูกเรียกว่าซาตานลูซิเฟอร์ ซึ่งอามาคุสะชิโร่ได้พบกับเธอในการเดินทาง เธอได้ช่วยอามาคุสะชิโร่ในการล้างแค้นโทคุงาวะ โดยยูออกามารีปรากฏตัวมาอีกครั้งในเหตุการณ์ Lost Belt หลังจากการบุกทำลายองค์กรคาวเดีย เธอได้ใช้ความสามารถปลูกต้นไม้จินตนาการปกคลุมโลก จากนั้นได้ทำการขยายกิ่งก้านลงมาเพื่อปกคลุมพื้นผิวของโลกเพื่อทำลายล้างมนุษยชาติ และเปลี่ยนพื้นที่รอบข้างให้กลายเป็น Lost Belt โดย Lost Belt นั้นจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดแห่งซึ่งจะประกอบด้วย รัสเซีย นอร์ท จีน อินเดีย กรีก อังกฤษ และอเมริกาใต้ โดยแต่ละ Lost Belt จะพยายามกลืนกินซึ่งกันและกันเพื่อที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของโลกใบนี้ ยูออกามารีปรากฏตัวมาให้เห็นร่างของเธอครั้งแรกในบทของ Lost Belt ลำดับที่ห้า ใน Lost Belt นี้เธอถูกเวทของคริสทาเลียผลักออกจาก Lost Belt ทำให้ไม่สามารถกลับมายัง Lost Belt ได้ในระยะเวลาหนึ่ง ในด้านความสามารถออกามารีที่ปรากฏตัวมาที่โอลิมปัสถูกระบุว่ามีพลังเวทที่แผ่มานั้นเทียบเท่ากับดาวเคราะห์ชั้นที่สาม โดยพลังเวทของออกามารีนั้นเป็นรองเพียงแค่เกเทียที่ปลดปล่อยพลังเวทเท่ากับดาวเคราะห์ชั้นที่สอง เธอนั้นสามารถใช้พลังปลูกต้นไม้แห่งจินตนาการปกคลุมโลกได้อย่างง่ายดาย เธอจะมี servant เป็นข้ารับใช้ที่ถูกเรียกว่าอัครสาวก ซึ่งมีอยู่สามตนซึ่งได้แก่ กริกอรี รัสปูติน อาชิยะโดมัง และเซนจิ มุรามาสะ โดยหากเราพูดถึงยูออกามารีแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่พูดถึงต้นไม้แห่งจินตนาการหรือ Fantasy Tree อันเป็นส่วนสำคัญในเนื้อเรื่องของ Lost Belt ต้นไม้แห่งจินตนาการเป็นจุดที่ทำให้ Lost Belt ดำรงอยู่ เป็นต้นไม้ขนาดยักษ์ที่สูงไปจนถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ และต้นไม้แห่งจินตนาการเมื่อโตเต็มที่จะสามารถยิงสิ่งที่เรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งจินตนาการ เพื่อเป็นกลไกการป้องกันในตอนที่ถูกคุกคาม ต้นไม้เหล่านี้มีความแข็งแกร่งที่สูงมากจนไม่สามารถทำลายได้ เว้นแต่จะอยู่ในสภาพที่อ่อนแอเท่านั้น โดยเหตุการณ์การกำเนิดของต้นไม้แห่งจินตนาการนั้นเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงเวลาเดียวกับที่คาวเดียถูกโจมตี วัตถุลึกลับได้ตกลงมาบนพื้นผิวโลกถักทอลอสเวลขึ้นมา โดยต้นไม้แห่งจินตนาการจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดต้นโดยจะประกอบด้วย โอโรจิ ต้นไม้แห่งจินตนาการประจำลอสเบลรัสเซีย ในช่วงเวลาที่คาวเดียมาถึง มันเป็นต้นไม้แห่งจินตนาการเพียงต้นเดียวที่ไม่ได้หยั่งรากเพื่อดูดมานาของโลก อันเป็นผลมาจากที่อีวานปฏิเสธต้นไม้แห่งจินตนาการ แต่หลังจากที่คาวเดียได้โค่นล้มอีวาน อนาสเซียได้ทำการทำให้ต้นไม้หยั่งรากเพื่อดูดซับมานาของโลก ในตอนจบของ Lost Belt ลำดับที่หนึ่งต้นไม้แห่งจินตนาการต้นนี้ถูกทำลายจากฝีมือของนักบวชของเทพเจ้าจากต่างโลก ซอมเบโร ต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt North มันถูกทำลายโดยคาวเดียหลังจากจบ Lost Belt อาวต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt จีน สไปรัลต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt อินเดีย มาเจลลันหรือที่รู้จักกันในนามแอตลาสต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt กรีก ซีเฟรดต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt บริเตน โดยหลังจากที่มอร์แกนเข้ายึด Lost Belt ต้นไม้แห่งจินตนาการต้นนี้ถูกเผาและถูกมอร์แกนดูดซับพลังเวทไปทั้งหมด และยังมีต้นไม้แห่งจินตนาการที่ยังไม่เปิดเผยอีกหนึ่งต้นใน Lost Belt อเมริกาใต้ ครับก็จบกันไปแล้วครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี